ภาพความเป็นอยู่ห้องของพวกเรารกมาก ไม่รู้งูจะงับคอมันวันไหนไอ้พวกนี้ แล้วก็นี่ครับอีกหนึ่งลาย อาฉีเสรีชนวันๆมันเฮียไม่ทำอะไรเลยครับนั่งเล่นแต่ Facebook ดูมันโพสครับ ไม่ได้เวียกได้งานอะไรเลยไอ้นี่ ไอ้นั่นก็นอนอย่างเดียวครับ ไอ้วัดออนเดอะล็อกทูอีสาน ไอ้หา เล่นเกมอย่างเดียวนอนกางเกงในไม่ใส่ครับ กลางคืนมันนอนดิ้นเป็นเข็มนาฬิกา นี่สภาพความเป็นอยู่ของพวกมัน ไม่รู้มันอยู่กันได้ยังไง โอ้มีศาสตร์ด้วย พัดลมตัวเดียวนอนกัน3 คน กลางคืนมันถีบกันแย่งกันพัดลม ครับวันนี้ก็พบกับพวกเราเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
นี่ครับมีหน้ายังมาส่องกล้องผมอีกนั่งเล่น
บ๊ายบาย
Facebook ไปมึงอ่ะ ไอ้ห่าข้าวไม่อยากจะแดกแดกแม่ง Facebook เลยไอ้ยี่